ต่อไปก็จะได้ฟัง พระมหาเถระได้กล่าวสังเวคกถา จะได้เรียนเชิญผู้แทนคณะท่านผู้มีเกียรติศิษยานุศิษย์ได้ทอดผ้าบังสุกุลและก็ประกอบพิธีนะครับบูชาเพลิงศพตามลำดับพิธีการต่อไปนะครับ ครับลำดับพิธีการต่อไปนะครับจะได้เข้าสู่พิธีการพร ประเด็นธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดสงขลา วัดโคกสมานกุลพระอารามหลวง ได้กล่าวสังเวคกถาขอน้อมนิมนต์ ครับ
ขอโอกาส พระเถรานุเถระ ทุกรูป จะมีพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 ท่านคุณ พระโสภณวราภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดสงขลา ขอเจริญพร ญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์ ของวัด แหลมทราย ที่ได้มาร่วมในงานฌาปนกิจ ของท่านอาจารย์พระมหาสนิท อตฺถโกวิโท เจ้าอาวาสวัดแหลมทราย ซึ่งท่านได้ถึงแก่มรณภาพลง นิมนต์พระทอดผ้าบังสุกุล นิมนต์ญาติโยม อัญเชิญญาติโยมทอดผ้าบังสุกุล แล้วก็นิมนต์พระ พิจารณาผ้าบังสุกุล ก็จะได้ พูดคุย สิ่งละหันพละน้อยโยมทั้งหลายได้ฟัง ซึ่งก็เรียกว่าเวสังเวคกถา ท่านอาจารย์พระมหาสนิท ท่านเป็นเจ้าวาด มาช่วงระยะเวลาหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองถึงว่าท่านได้ทิ้งภาระ ไปแล้ว ภาระที่ว่าภาระประการแรกคือภาระที่จะต้องดูแลร่างกาย ดูแลร่างกาย ดูแลขันธ์ห้า ซึ่งถือว่าเป็นภาระ ส่วนตัว ท่านทิ้งแล้ว เพราะฉะนั้นภาระประการแรกก็คือร่างกาย ถึงแม้ว่าจะพยายามปล่อยวาง แต่ว่า เราทุกคนก็ต้องดูแล ตราบเท่าที่ร่างกายนี้ยังไหว เพราะฉะนั้นท่านต้องพาร่างกายของท่านไปให้พยาบาลดูแลช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะศิษยานุศิษย์ต้องการให้ประคับประคอง ร่างกายนี้เอาไว้ เพื่ออะไรเพื่อให้ท่านอาจารย์พระมหาสนิทได้อยู่ต่อ แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราก็แพ้ ร่างกายแพ้ภาระ ซึ่งเป็นของเราแต่ไม่เป็นของเราที่เขาว่า อันนี้เป็นเรื่องประจักษ์แสดงให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นโดยสายตา แต่ว่าท้ายที่สุดเราก็ต้องปล่อยภาระ แต่วาระที่สองคือในตำแหน่งของเจ้าวาด อาจารย์พระมหาสนิทนี่ท่านอาจจะไม่ค่อยออกสังคมภายนอก แล้วก็อีกคนนึงก็คือประภาสซึ่งตอนนี้ก็ลาสิกขาไปแล้ว แต่ช่วงระยะเวลาที่ท่านดำรงตำแหน่งเจ้าวาดท่านก็บริหารจัดการวัดให้เป็นไป ด้วยความ เพราะนั้นก็ควรที่จะ วัดแหลมทรายนี่ถือว่าเป็นวัดของเจ้าคณะจังหวัดที่สังกัดมหานิกายที่หลวงพ่อ ของหลวงพ่อพระเทพมุนี หลวงพ่อพระปุญญา กิติคุณ แล้วก็หลวงพ่อพระเทพ ยานบุรี อันนี้เป็นลำดับฝ่ายมหานิกาย ของจังหวัดสงขลาเราเอาไว้ แล้วก็ในอนาคตวัดของเราก็คงจะมีการพัฒนา สิ่งที่ดีที่งามที่ครูบาอาจารย์ท่านรักษาไว้ เพราะนั้นท่านอาจจะ หลวงพ่ออดีตเจ้าคณะจังหวัด ซึ่งก็มีความเชื่อมั่นว่าจะนำพา วัดแหลมทรายของเราให้ได้โยมทั้งหลายได้ฟัง เพราะว่าเป็นธรรมะเรื่องแรก เพราะบอกว่ามิตร ที่เสมอด้วยวิชาความรู้นั้นมิตรจะดีหรือไม่ดีอย่างไรเรามองที่มิตรสองอย่าง มิตรภายนอกว่าทำดีไหม ประการที่สองดูว่าพูดดีเขาคิดยังไงก็ดูว่าเขาพูดยังไง ดูว่าเขาคิด แต่ถ้าเราหลักไม่มั่นคงเนี่ยคนที่จะเข้ามาผูกพันเราเนี่ย ถ้าพูดตามภาษาสมัยใหม่ก็เรียกว่าจิตยืนไม่มั่นคงเนี่ย เราก็ไม่เป็นสุข แต่ถ้าเป็นมิตรที่ไม่เป็นกัลยาณมิตรเนี่ย แทนตัวเองอะไรประมาณนี้ หลีกได้ดี หลีกได้ดี หลีกได้ดีเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้เป็นกัลยาณมิตร นั่นคือมิตรภายนอก ทีนี้มิตรที่เป็นมิตรแท้กับเราซึ่งไม่ได้มีตัวตนเป็นคนก็คือวิชาความรู้นำพาเราไปสู่ความเจริญ ไม่มีเสื่อม แต่เรามีมิตรความรู้เรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยถือว่า ศัตรูที่เสมอด้วย พยาธิไม่มี ศัตรูภายนอกนี่ พาตัวเองไม่รอด เพราะนั้นท่านอาจารย์พระมหาสนิทเนี่ยท่านเป็นนัก คิดคนหนึ่ง ท่านอาจารย์พระมหาสนิทเนี่ยท่านก็มีศัตรูตรงนี้อยู่ในตัวเหมือนกัน คือพยาธิความเจ็บไข้ได้ป่วย ที่อยู่ในร่างกาย ที่อยู่ในตัวในตนของเรา เพราะนั้นโยมทุกคนให้จำเอาไว้ว่าศัตรูของเราที่สำคัญก็คือความเจ็บไข้ก็ธรรมดาว่าคนทุกคนเนี่ยรักตัวเอง ทานศีลภาวนา ทานต้องมีอยู่ในตัวเองให้ได้ ทานเราอย่าไปมองแต่ก็สิ่งของอย่างเดียวแต่เรามองไปให้กว้างกว่านั้น ทำไมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกบวช แล้วออกบวชแล้วทำไมพระพุทธเจ้าไม่เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ทำไมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าละพระองค์เสร็จแล้วพระองค์แสวงหาโมกขธรรม จนบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยการชี้แนวทาง ว่าถ้ารักตนเองควรทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยทั้งหมด ล้วนแล้วแต่ลงอยู่ในตัวตนของบุคคลทั้งนั้น ลงในตัวตนของบุคคลเพื่อต้องการให้คนที่รักตัวเองของพระพุทธเจ้าสอนแต่เป็นโยมก็เอาเรื่องทานศีลภาวนาไปก่อน เพราะนั้นทานตรงนี้ถ้าเรารักตนเองนี่ เราทุกคนเนี่ยชอบแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายพอแผ่เมตตาให้ตนเองแล้วก็แผ่ผู้อื่นต่อไป เพราะนั้นในหลักของการแผ่เมตตาที่เพราะฉะนั้นเรารักตนเองเราต้องมีสิ่งนี้การให้อภัยทานนี่ก็ถือว่าเป็นทานอย่างหนึ่ง เป็นการเผื่อแผ่ความรักอย่างหนึ่ง ที่เรามีกับตนเองแล้วก็แผ่ผู้อื่น ประการต่อมาก็คือศีลนะ ศีลก็บอกว่าอยากเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยเราต้องมีศีล ถ้าไปมองในแนวทางปฏิบัติของพระบันไดขั้นแรกก็คือศีล แล้วก็เดินไปสู่สมาธิแล้วก็เดินไปสู่ปัญญา ถ้าบันไดขั้นแรกผุมันก็เดินขึ้นสู่บันไดขั้นที่สองไม่ได้ แล้วเดินขึ้นไปสู่บันไดขั้นที่ทั้งหลายคนที่ฝึกตนเองเท่านั้นแหละ ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ประเสริฐ คำว่าประเสริฐในที่นี้คือประเสริฐในตัวตนของคน ไม่ได้ประเสริฐในบุคคลอื่น เพราะนั้นเราอยากถ้าเรารักตนเองเราก็ต้องทำตนเองพัฒนาตนเองให้เป็นบุคคลที่มีความประเสริฐ มีความประเสริฐก็ด้วยการรักษา ศีล ฝึกอบรมตนเองพัฒนาภาคใต้ บาทภาคใต้ของเราก็คือหลวงพ่อพุทธทาส โยมคนนี้ก็บอกว่าหลวงพ่อพุทธทาสไม่ได้สอนเรื่องนรกสวรรค์ก็เลยตอบไปว่าหลวงพ่อพุทธทาสสอนให้พ้นจากนรกสวรรค์ ถ้าเราติดอยู่อย่างนี้ เพราะนั้นการนั่งสมาธิไม่ใช่นั่งให้เห็นนั่นเห็นนี่ นั่งสมาธิก็คือการทบทวนตัวเอง แล้วก็พิจารณา กายวาจาใจของตัวเอง เพราะนั้นถ้าเรามีความถ้าเราปฏิบัติได้เท่ากับว่าเรา
คิดว่าคนนี้ไม่ได้รักเราจริง ขนาดตัวของตัวเองยังไม่รักจะมารักเราได้ยังไง เอาอันนี้เป็นประการที่สาม ประการที่สี่นะจากกรรมะสมังพลัง นะจากกรรมะพลังนะจากกรรมะ สมังพลัง กำลังที่เสมอด้วยกำลังของกรรมไม่มี ถามว่า ทำไมท่านผูกบาลีไว้อย่างนี้ บาลีบทนี้ ตามมาในพระไตรปิฎกก็เรียกว่านัตถิกัมมะสมัง สมังพลัง แต่ว่าที่อาตมามาพูดคือนะจากกัมมะสมังพลัง กำลังอย่างอื่นเนี่ยโยมมันเพลา อย่างเช่นกำลังของเราเนี่ยมันเพลาไปตามอายุไข ถ้าเราเป็นเด็กเราก็มีกำลังระดับหนึ่งเราเป็นวัยรุ่นเราก็มีกำลังระดับหนึ่ง พอเราโตขึ้นเราก็มีกำลังระดับหนึ่ง กำลังที่เป็นเรี่ยวแรงก็มี กำลังที่เป็นทรัพย์ก็มี กำลังที่เป็นพวกพ้องบริวารก็มี แต่บรรดากำลังทั้งหมดนั้น สู้กำลังกรรมไม่ได้ที่บอกว่าสู้กำลัง
วิบากกรรมของแต่ละคนใช่หรือไม่ ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ตั้งพระอัญญาโกณฑัญญะพระสารีบุตรเนี่ย ทำบุญทุกครั้งตั้งความปรารถนา ว่าจะเป็นอัครสาวก แต่พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยท่านตั้งความปรารถนาว่าขอเป็นปฐมสาวกของพระพุทธเจ้า
เป็นสาวกองค์แรกของพระสมณะโคดม คือพระพุทธเจ้าของเราในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมกันทั้งห้ารูป โกณฑัญญาวัปปะภัตติยมหานามะอัสสชิเนี่ย เพราะท่านตั้งความปรารถนาไว้ทุกครั้งที่ทำกรรม คำว่าทุกครั้งที่ทำกรรมก็คือทำความดีทุกครั้งตั้งความปรารถนาไว้อย่างนี้
ความดีที่ท่านได้ทำ ท่านก็เลยได้เป็นพระ
สาวกรูปแรกของพระพุทธเจ้า ส่วนพระอัญญาโกณฑัญญาส่วนพระองค์ ก็ตั้งความปรารถนาว่าไปเจอพระภิกษุรูปหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ๆ
พระพุทธเจ้า
พอได้รับทราบกล่าวว่านั่นเป็นอัคร
อัครสาวก
พอได้ฟังคำอธิบายท่านก็ตั้งจิตปรารถนา
ที่เสมอด้วยกรรมไม่มี พลังในที่นี้ก็คือกำลัง แห่งความดีที่เราได้กระทำเพราะนั้นกรรมที่นี้ก็คือความดีที่เราได้ทำเราจะสุขหรือว่าเราจะทุกข์เนี่ย ไม่ได้เป็นเพราะคนอื่น แต่เราสุขเราทุกข์เพราะกายและกรรม เราจะประสบความสำเร็จ
ทุกวันนี้
หรือไม่
มันเกิดขึ้นเพราะพลัง แห่งกรรม ที่เราได้กระทำทางกายทางวาจา และก็ทางใจ ถ้าพูดง่ายๆก็คือพลังแห่งความดีที่เราทุกคนได้สั่งสมเอาไว้ ท่านอาจารย์พระมหาสนิท อตโกวิโทท่านบวชเข้ามาในทางพุทธศาสนาได้สั่งสม พลังในส่วนของศีลสมาธิปัญญา ตามสมควรแก่ฐานานุรูป ท่านเป็นพระที่พูดไม่มาก พูดน้อย และก็ เป็นแบบอย่างของเราท่านทั้งหลายในความเป็นสมณะคือความเป็นผู้สงบ สงบทางกายนี่ ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่ง ของสัญญาของความเป็นสมณะ สงบทางวาจาก็เป็นสิ่งหนึ่งคือเป็นสัญญาของความเป็นสมณะ เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนเนี่ย เราก็ต้องศึกษาว่าทำไมพระพุทธเจ้าให้พระแต่ละรูปฉันในบาตร
สิ่งที่นำมาคุยให้โยมฟังวันนี้ ว่ามิตรที่เสมอด้วยวิชาความรู้ไม่มี มิตรมีสองอย่างก็คือมิตรภายนอก มิตรภายนอกที่เป็นกัลยาณมิตรก็มีที่ไม่ได้เป็นกัลยาณมิตรก็มี แต่ว่ามิตรภายนอกนั้นเรา พึ่งพาอาศัยกันได้ชั่วภพ ชั่วชีวิตหนึ่ง แต่วิชาความรู้ที่เราสั่งสมเป็นบารมีเอาไว้ จะสามารถติดตัวเราไปได้ ในภพภูมิอื่นด้วย อันนี้มีหลักฐานยืนยันที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ถ้าใครเคยเป็นพระโสดาบันแล้ว เกิดภพภูมิใหม่เนี่ยจะได้ไม่น้อยกว่าไม่มี ศัตรูภายนอกกับศัตรูภายใน ศัตรูภายในสองประการประการแรกคือความคิดความอ่านของตนเองที่เป็นมิจฉาทิฏฐิที่เป็นสัมมาทิฏฐิไม่มี
โลคาพยาธิ
แล้วถ้าเป็นความมิจฉาทิฏฐิแล้วก็เป็นโมหะนี่ก็ถือว่าเป็นศัตรูอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้เราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้
ความรักที่เสมอกับตัวเองไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าเรารักตัวเองก็เอาศีลสมาธิปัญญาใส่เข้าไปในตัว เอาทานศีลภาวนาใส่เข้าไปในตัวให้มากๆ จะได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจของเราทุกคน แล้วกำลังที่เสมอด้วยกรรมไม่มี เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่ากรรมเนี่ยเป็นพลังอย่างหนึ่ง เราทุกคนก็สร้างพลังฝ่ายดี ที่เรียกว่าบุญ ทางกายทางวาจา และก็ทางด้านจิตใจ คิดดีพูดดีทำดี ก็จะกลายเป็นความดีสำหรับเรา ก็จะกลายเป็นพลังที่ส่งเสริม สนับสนุนให้เราพบกับความสุขได้ ความสุขได้ เพราะนั้นวันนี้การกล่าวสังเวคกถาสั้นๆ อาจจะไม่ตรงกับหัวข้อมากนัก ก็เห็นว่าพอเหมาะพอควร ทั้งในส่วนของทานศีลภาวนา ในส่วนของศีลสมาธิปัญญา ที่ท่านอาจารย์พระมหาสนิท อตฺถโกวิโท ศนาจนถึงวาระสุดท้าย และรวมเข้ากับบุญกุศลในส่วนของทานศีลภาวนาที่คณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ได้ร่วมเสริมสนับสนุนในปฏิสนธิวิญญาณของท่านอาจารย์พระมหาสนิท อตฺถโกวิโท จงได้เสวยผลบุญแห่งสัมมาปฏิบัติ ตามสมควรแก่ธรรมานุธรรมปฏิบัติ ภาวนาที่ญาติโยมทุกคนได้ประกอบบำเพ็ญมาจะบำเพ็ญในอนาคต จงเป็นพลวปัจจัยส่งเสริมสนับสนุนให้ญาติโยมทุกคนจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
ครับสังเวคกถาที่ ท่านเจ้าคุณพระเทพวชิระสุตาภรณ์ เรียนธรรมเก้าประโยคด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดสงขลาวัดโคกสมานคุณพระอารามหลวงครับ